นี่ครับผม โอ้โหมะกอกนะครับ อันนี้เป็นต้นมะกอกที่ว่าผมตอนกิ่งนะครับ ดูลูก ออกใหม่ก็นี่นะครับผมนี่โอ้โห เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะครับผมเนี่ย กำลังเปรี้ยวปากเลย อันนี้ก็เป็นมะกอกที่ผมได้ทำการตอนไว้นี่แหละ เพราะว่าต้นมะกอกเนี่ย ออกลูกแทบจะทั้งปีนะผม อันนี้มันเป็นกิ่งตอนนะครับผมที่ผมตอนเอามาปลูก คือผมตอนไว้หลายต้นนะครับ ถ้าเวลาหมดหน้ามะม่วง ก็ยังมีมะกอกไว้ให้กินนะผมนี่กำลังออกลูกให้เต็มเลยนะผม นี่นะครับผมโอ้โหช่วงนี้ก็ลมกำลังเย็นเลย นี่นะครับผมเนี่ยดอกออกกำลังใหม่ด้วยนะ นี่นะผมนี่ก็ดอกออกใหม่นี่ ให้เต็มหมดเลยนะผม อันนี้ผมก็มีใช้ยาฉีดอยู่เรื่อยๆนะผมก็เอาเป็นพวก น้ำส้มควันไม้นะครับ มาฉีดนะผม ไม่นั้นโดนแมงกินหมดเลยนะผมเนี่ย แมงชอบมากินนะครับ แมงจะชอบมากินดอกอย่างเงี้ย ดอกอ่อนๆเนี่ย ผมก็ต้องคอยเอามาฉีด นี่ครับผม โอ้โห นี่ ติดลูกให้เต็มหมดเลยนะผมนี่ เนี่ยไอแมงอย่างนี้ก็ตัวดีเลยเนี่ย อันนี้คือฝั่งนี้นะผมเนี่ย อันนี้คือฝั่งนี้ แล้วก็นี่นะผม อันนี้ก็เป็นเนี่ย อันนี้รอดแล้วนี่ครับ อันนี้คือรอดแล้ว ข้างล่างนี่ก็ ลูกกำลังใหญ่เลยนะผม นี่แหละ อย่างที่ผมบอกคือผมตอนไว้หลายต้น นะครับ ผมตอนไว้หลายต้น โอ้นี่ครับผม บรรยากาศยามเย็น ผมจะทำกังหันไว้ค่อนข้างที่ว่าจะหลายที่เลยนะครับผม เอาไว้ ดูเพลินๆดีนะผม รับลมหมุนนะครับ อันนี้มันก็เป็นขวดนะครับผม เป็นขวดพลาสติกนี่แหละ ที่ผมทำไว้หลายๆแบบหลายๆอย่างนะผม บางทีเวลาเรา มา รับลมช่วงเย็นมองกังหันหมุนนะครับผม มันก็เพลินๆดีนะครับผม นี่นะครับผม ก็อาจจะท้องฟ้าครึ้มๆนิดนึงนะครับผม บรรยากาศก็ไม่ค่อยที่จะสดใสเลยนะครับ ฝนตกนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆเลย นี่นะครับผม บรรยากาศช่วงเย็นๆ การถ่ายคลิปนะผมเนี่ย ถ่ายสิ่งรอบกายของเรานี่แหละนะครับผม ไม่ต้องไปคิดหาคอนเทนต์อะไรให้มันยุ่งยากเลย นี่นะครับผม ชีวิตบ้านนอก